ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายสสเดชอิศขาวทองพร้อมด้วยภรรยาคุณน้ำหอมสุภาพรกำเนิดผลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและกลุ่มเพื่อนนายกชายได้ทำพิธีมอบ กำแพงรั้วกูโบมัสยิดมูซาฟีรีนพร้อมทั้งร่วมปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นภายในกูโบมัสยิดมูซาฟีรีนในพื้นที่ตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาก่อนหน้านี้ทางนายอัตพลพร้อมมูลนายกเทศมนตรีเมืองปาดังเบซาได้ทำเรื่องขอมายังนายกชายสส เดชอิศขาวทองให้ช่วยพัฒนากูโบมัสยิดมูซาฟีรีนซึ่งเป็นป่ารกพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่มีกำลังในการที่จะ พัฒนานายกชายจึงได้นำรถแบ็คโฮเข้าไปปรับสภาพพื้นที่ให้สวยงามดูดีขึ้นและในขณะเดียวกันกลุ่มเพื่อนนายกชายและนายกชายได้ช่วยกันทำรั้วกำแพงให้เป็นสัดส่วนสวยงามเพื่อไม่ให้สัตว์เลี้ยง เข้าไปบุกรุก ภายในกูโบให้มีความเป็นสัดส่วนที่สวยงามขึ้นเมื่อเสร็จพัฒนาเรียบร้อยแล้วก็ได้ทำพิธีส่งมอบกำแพงและพื้นที่กูโบมัสยิดมูซาฟีรีนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยมีนายอัตพลพร้อมมูลนายกเทศมนตรีเมืองปาดังเบซาคณะผู้บริหารและพี่น้องประชาชนในพื้นที่มารับมอบด้วยความยินดีและขอบคุณนายกชายสสเดชอิศขาวทองที่พัฒนากูโบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง